สวัสดีค่ะ พรหมลิขิตปัสราชค่ะ หรือว่าสตรีหมายเลขหนึ่งนะคะ เป็นงูสวัสด์อยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ เราก็ได้กินแต่ยาแก้ปวด เราไม่ยอมไปหาหมอ เพราะว่าเราไม่อยากจะไปเพราะว่ามันโควิดด้วย แล้วทีนี้ก็เลยลองใช้วิธีธรรมชาติบำบัดดู ได้มารู้จักกับตัวผลิตภัณฑ์คือ Alfalfa นะคะ ได้การแนะนำจากเจ๊ติ๋มยิ้มหวาน กิน 6 ฝาต่อ 1 วัน รู้สึกว่าอาการปวดมันเริ่มลดลงนะคะ แล้วเราก็ได้ใช้หัวเชื้อคลอโรฟิลล์นั้นฉีดพ่นตามผื่นแดงๆ แล้วมันก็มีอาการลดลง เราใช้อยู่ประมาณ 3 วัน คืออาการของงูสวัสด์นั้นมันตกสะเก็ดและแห้ง และอาการปวดก็ไม่มีแล้ว พอผ่านไปประมาณสัก 4 วัน 5 วัน อาการเหล่านั้นที่มันเป็นสะเก็ดที่มันเป็นผื่นแดงๆก็ค่อยยุบลงยุบลงยุบลง แล้วอาการปวดก็ไม่มี ก็เหลือแต่รอยแผลเป็น เราก็กินไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนอาการของเราปกติขึ้น นี่คือผลลัพธ์ที่เราได้กิน Alfalfa เรากินเองใช้เองนะคะ ถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับโรคผิวหนัง หรือว่าเป็นบาดเป็นแผล ผิวหนังอักเสบเป็นตุ่มพุพองเป็นผื่นเนี่ย Alfalfa บำบัดได้ค่ะ ทั้งกินทั้งพอกพ่นฉีดทา ถ้าใครมีปัญหาเหล่านี้อยู่ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ สวัสดีค่ะ